สามมื้อสามคืนกินยังบ่อิ่มน้ำบ้านน้ำเมืองอยู่
ยังบ่ยังบ่ยังบ่มีซีนน้ำหมู
ข้อยก็มื้อนี้ได้ได้กินข้าวแต่ละมื้อก็บ่ได้กินข้าวคือกัน
เบิ่ง เอาที่จะกินละ ตามสบาย จะเอิ้นเขาเจ้านะ จะมียับๆมาที่นั่นหนึ่งเพิ่งโอเคโอเค
ดูคนไหนจะมา
ขึ้นขึ้นโอ้ตาถึงเสย ตาถึงเสย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บุญชูสิได้ อ่าไปถ่ายเพลง ของอาจารย์บุนยู้ลูกแม่ของเป็นเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ กล้องพร้อม อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมไปลุย
ดูคนไหนจะมา
ขึ้นขึ้น
นะ
โอ้ตาถึงเสย ตาถึงเสย
เจ้าฮะแหละ
เสียเอามาเด้อมาเด้อเขาเจ้าฮอดแล้วไปล้างพักก่อนเด้อ
เพิ่นหับจากโบสถ์
โดยโดยไม่อ่านชอบเหมือนกัน
บ่
หืม ฮะ
ไปซื้อไปโอ้ยไปซื้อมาหุงก่อน
ผู้ใดผู้ใดแต่งหน้าฮะสร้างแต่งหน้า
ยังบ่มา
โอ้ก็เดียวมาแล้ว
บ้าว่าสิแต่งเอง
แต่งเองแล้วก็แล้วนะนี่
อ๋อ
หน่อยเดียวแต่งเองนะ
ยันวะ
ความจริงเสียนี่แป้งลูกๆเขาก็ได้มันงามไป ยังหลาย
เด้เด้เพลงมาแล้วมาแล้ว เพลงว่าอาบน้ำ
นางเอกคือหลายเนี่ย
เออเรียกเอาอย่างนั้นไปนี่นี่นะ
เพลงว่าอาบน้ำ
อ่ากินข้าวกินข้าวจังนี้
เบิ่งเบิ่ง ยับกล้องก่อน ได้นางเอก
สบายดีเด้อตอนนี้กำลังสอบบท
ไผวะ ไผ
ตามมือน่ะ จับไม้แล้วก็
เจ้าอึดเจ้าหิวมาแต่ไสนี่
โอ้ยนี่บนในแตงมาเขากินกินคนเดียวใช่ไหม
อ๋อถูก
อ๋อแล้วแบบว่า แตงจันอยู่นะให้เป็นอันผัวเก่าแล้วแล้วคอยที่บอกแล้วว่า เออป้ากับป้าถอดหนาฮักดังแมวแมวกับว่าล้านเตี้ยเตี้ย
เออแม่นกูว่า อ๋อ กินคือหิวคืออยากมาแต่ไสนี่
บ่อยากบ่กินเด้
อ๋อ
เขาปีนหมูให้บ่กิน
กินกับ
มากินสุพัก
ปิ้งไก่ตาย
ว่าขันกินไก่ปิ้ง
สบายตากล้องค่าถือกล้อง ไม่เป็นยาก
โดนบริหวมงานกับคนเกือบรอเนี่ย
สามปี
สามปี สามปีเลยเนาะสามสี่ปีละ
โอ้ยเปิดโควิดเจ้า ไม่ไปกล้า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 ไปนะตะกี้
อัน เอาไปแสดงตอนโควิดเริ่มเนาะ
อืมจนโควิดแล้ว
จนโควิดแล้ว แล้วสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวนี้จึงได้ความอีกอ๋อ
แล้วสมบูรณ์แล้ว บ่บ่ทันแล้วสมบูรณ์
เออสมบูรณ์แล้ว
คนบ่ย่านแล้ว
เออ
คือไขหวัดแล้วกูมือเลย
แล้วแต่
เป็นก็เป็น
โควิดเขาก็เป็นมาแล้ว
ขาด ว่าจะเที่ยวออกแล้ว
กำลังคิดว่า
บ่ ทาแล้วบอกเลยสิบอกคือได้ดิดินะ บ่ได้แม่นบ่
ได้ได้ได้
เราบ่เว้า เด้เราบ่เว้า
บ่คือซื่อๆแต่การตัดถ่ายหน้าร่วมกับ
หน้าเรือนนั่นบ่
ว่าแล้ว
นี่
ว่าได้ใจ
อัน
วะเอารวมแล้วกันที่จับจับหนา
แสงสะท้อน
ใช่ พูดจะเน้นไปพูด ผมไปเน้นมา <laughs> อยู่เบื้องนั้นเจ้า บอก
จับหน้าเรา
ฝากก่อน จำนานนางเอกพูด ตั้ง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 เออนี่ละ บแล้วได้แล้วเออ
เอ้า เอา
เราให้เริ่มกันนี้ ว่ายังก็ได้
ยัง
ขอบใจก็ได้ยังก็ได้
อะไร บ่
อันบ่
บ่ได้ขอบใจหรอก
สิสิว่าบ่อัน
เรายังงงอยู่
แม่ห่างนี่
บ่
หึ
บ่ต้องเว้าดอก
ไม่ห้างเงี้ยเช้าทุดสุดท้ายเลยอาจารย์อยู่ว่าสิอยากได้เสียงอยู่พูด
อืม
จะได้เสียง
คือเขาขังข้อเขาไว้เนาะ
เออ สิลงหยังบ่ลงตามนั้นบ่
ไป
บ่มีเนี่ยบทบ่มี
สำนั่นแหละเบิ่งได้เขาจะถามเจ้าดอกเออเจ้าถามข่อยอิหยัง
หนึ่ง
อิหยังนี่ แป๊บเดียวเองเหรอ
เออเอา
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
บ่เจ้าถามข่อยข่อยให้เจ้าเร็ว
จะทำอะไรจะน้อย
อยากยังเออ
เนาะ กินก็ยังได้ บังด้า
จะตอนสำคัญแล้วแหละ
บ่ ตัวนี้บ่เขาสากนะมา
บ่ได้ ของดิบออกข่าวได้
โอ้ยบีมันสิล้นเกือบได้หนึ่งล้น
อยู่หันมันมีอัน หนูสามตัวกับปลาคอค้างไว้อยู่ไปปิ้งกับตำหงนางเอก
ค่ะ
ข้าง
เอ็มวีกับพระเอกอยู่
บทสุดมา
ข้างข้าง
โอ้ไม่
อัน
ข้างจากมือแล้วมาคอ
เอาสีเขียวกับสีทะเลน่ะ
ปกถือคุก
มาก่อยมาก่อยจะถ่ายแทนข่อยเห็นแล้วบ่เจ้าเฮ็ด ซอยสินทาก็ได้
อ๋อ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดอาจารย์
มันจวด
ไม่ต้องห่วง
ข่อยมันข่อยมั่นใจ ข่อยมั่นใจ ว่าข่อยต้องได้กิน
สีเขียวกับทะเล
นี่
บดออกมา
เอาไปเด้อเอาข่อยใช้เจ้าเฮ็ดเอา
อ่ะ
บดออกมาใช้สีเขียว
เฮ็ดให้ก็เฮ็ดสิอย่างอีฉัน
เออ
ซอยจูนี่ไหน
อ๋อไปอันนี้
สีเขียวมันสิบ่อ่ะอ่ำสีแดง
อันนี้คืออัน รวมกับ
ผู้กำกับ ผู้กำผู้กำกับสาธิตเอา
เอาเด้อเอาเด้ออย่าเผา หนึ่ง สอง ไป
บอมันคนละฟิลเด้อเวลาเขาของแหง ใส่สุดนี่
ไอ้เนี่ยมันคือขุบกบ
ฮะ โคตรดอกไม้นะเอาสุดนี้หรือสุดนี้
ตัวใดก็ได้อาจารย์ว่าตัวใดตัวนี้ยามันสีเดียวกับดอกไม้ กันยื่นนะในรถ
สั่งถอน
ใจเย็น เอาเลยเอาเลยมานี่ได้แล้ว
เอาเลยไปเลย
หนึ่งสองสาม
อีหยัง
ไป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  ตาบูด
เขินลี
เอาเอามุมเก่าซักมุมเก่าซัก เอาหามุมใหม่ก่อน หาจังหวะใหม่ อ่ะเด้อมุมเก่าเด้ออัน เห็น มื้อนี้ทั้งเป็นผัวเก่าและก็เป็น ผู้จับแสง
ครับสองนาที
<laughs> เจ้าของผู้นั้นเพลงอีหยัง
อ้ายคายแฮงเขาคายคำ
และ
หอยตกใจ
หอยตกใจและอีก อยาก
ย้านแต่แม่เฒ่าบ่นอน
<laughs> เออ เดี๋ยวใช้ใช้ใช้หนังห้องใช้หนังห้องใช้หนังห้อง ดี
มื้อนี้ฝากในเด้อพี่น้องเด้ออ่อนซ่อนแม่ฮ้าง
ออนจอนไม่ห้างเห็นบ่
เชิญนางสาวงามประเทศลาวพุ่นแหล้วมาแสดงให้น้อง
อืมบ่แม่นอันนั้นได้อันนี้ตายังดี <laughs> ตายังดีเด้อนี่บ่บ่ได้ว่าได้นั่นนะอเดตาครบอยู่
<laughs> ตายังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องบ่ได้ไปอยู่กับยายใด <laughs> มื้อนี้เอ่อมี จิมมี่สิทธิพลเจ้าของเสียงเพลง อ่า cover เพลงเวียงอนุไซหลงหักเมียเขาเพิ่นมาเป็นพระเอกให้แล้วก็มีน้องสาวมานิดา
อืม
นางงามลาวเฮามาแสดงออนซอนแม่ฮ้างฝากติดตามในเด้อฝากติดตามแน่
บ่ธรรมดา จิมมี่ยังมีผลงานตัวเองได้สาวแก่งกระเบ้าหั่นเด้
แม่นสาวแก่งก็เว้าบ่อึดหลาย
อ่า
เจ้าน้อยสิแต่งลำสุดใหม่ให้เพิ่นนอนหน้าน้ำอ้ายบ่
<laughs>